วันนี้มาสาธิตการติดตั้งกล่อง O2 hyper map sensor สำหรับรถรุ่น MSX นะครับ 125 นะครับ เรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลยดีกว่าครับ อันดับแรกนะฮะเรามาดูที่ดิ้นเร่งนะตรงนี้นะฮะดึงออกมานะครับ สายไฟนะฮะของที่กล่องO2 นะครับ เส้นสีเหลือง คาดขาวนะครับ ต่อกับเส้นสีเหลืองคาดแดง นะครับ นะฮะเหลืองคาดแดงนะครับ ต่อไปจะเป็นเส้นสีขาวคาดน้ำเงิน นะครับ เห็นไหมฮะจะมีคาดอยู่ จะต่อกับเส้นสีเหลืองอยู่ตรงกลางนะครับ นี่คือทางเข้าของ ID หรือลิ้นเร่ง เราต่อเสร็จแล้วเราก็เสียบแจ็คเข้าไปที่เดิม นะครับ เสร็จแล้วเส้นสีเขียวลงดินนะครับ ต่อไปเราจะไปดูเรื่องของ O2 sensor นะครับ ว่าการติดตั้ง กันยังไง เรามาดูครับตามมาครับ เรื่องของ O2 นะฮะ เห็นไหมครับ นี่คือ O2 นะฮะ สาย O2 นะฮะ ขึ้นมาตรงนี้นะฮะ เราก็สามารถที่จะ ตัดออกจากกัน นะฮะ ตัดออกจากกันสาย O2 ก็คือเส้นนี้ นะครับ ที่เราสามารถตัดออกจากกันได้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเส้นสีดำนะฮะ สีดำสีดำนะฮะ เห็นนะฮะ สีดำต่อเข้าไปยังตัว O2 เลยนะฮะ ไล่ตามสายไปเรื่อยนะฮะ O2 ต่อไปก็จะเป็นเส้นสี ดำคาดน้ำเงิน นะฮะ หรือ แดง คาดน้ำเงินก็ขึ้นอยู่กับ คู่มือที่ให้ไปสีอาจจะมีค่ากันบ้าง แต่ผมจะบอกว่าสีไหนไปไหนนะครับ ต่อไปก็จะไปเรื่องของทางเข้า O2 ที่เราตัดออกจากกันเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมครับ เขาก็จะแบ่งออกมาก็คือเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะสายสองเส้น นะสายสองเส้นนะครับ ต่อไปเรื่องของไฟบวกแบตเตอรี่ว่าเราต่อที่ไหนจะมีเส้นสีน้ำตาลคาดดำ นะ ก็เข้าไปที่คอยหัวเทียน คอยหัวเทียนของเขาก็จะเป็นเส้นสีดำนะดึงออกมาเลยแล้วกัน นะฮะเห็นไหมดำคาดขาว นะฮะเสียบเข้าไปตรงนี้อย่าต่อผิดนะครับ พอต่อเสร็จแล้วเรามาดูครับ ทุกอย่างผมก็จะลอยไว้ให้อย่างนี้นะฮะแล้วก็ต่อไปเรามาดูครับ การทำงานนะฮะ เปิดสวิตช์กุญแจอย่าเพิ่งเปิดสิ เราต้องเสียบกล่องก่อน นะครับ อันนี้ผมเปลือยกล่องให้ดูเลยนะฮะเปลือยกล่องให้ดูเพื่อให้รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเสียบ แป๊บหนึ่งฮะ อันนี้ทำอยู่คนเดียว นะฮะสายไฟนะฮะ เรามาดูครับว่า กล่องมีอะไรบ้าง นะฮะอันนี้คือแบตเตอรี่สำรองนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจ นะไฟดวงนี้จะเป็นไฟของแบตเตอรี่นะครับไฟของเขาจะมีเต็มและเยอะส่วนหลอดที่2ไฟเขาจะอ่อนๆไม่ต้องตกใจนะเป็น รู้ว่าเป็นแบตเตอรี่สำรองนะครับไฟเขาจะ หลีๆนะฮะไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะทำไมไฟมันหลีจังเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าเราต่อตรงถูกต้องของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับไฟจะตรงนะครับเสร็จแล้วเรามาสตาร์ทรถนะครับ นะฮะการเดินเบาของเขาจะเดินเบาได้นะครับ เสร็จแล้ว รูด้านข้าง นะฮะตัวนี้โหมด1วิบากโหมด2สปอร์ตโหมด1เรามาสับดูครับ นะฮะนี่โหมด1นะครับ แล้วดูฮะ อันนี้คือโหมด1ครับต่อไปโหมด2นะฮะโหมด2ก็คือปิดโหมดลงมา เปิดโหมด2นะฮะโหมด2ก็คือสปอร์ตเกียร์เขาจะยาวนะฮะ แล้วมาดูนะ แล้วเขาจะเดินเบาได้ปกติแบบนี้นะครับ ต่อไปเรื่องของ O2 นะครับตรงนี้นะครับ เราสามารถจูนเองได้ตามต้องการนะฮะถ้าหมุนมาทาง ซ้ายมือ นะครับก็คือบางถ้าหมุนมาทางขวามือคือหนาการปรับจูนเรื่องของออกซิเจนเซนเซอร์เพียงเท่านี้นะครับรถคุณก็สามารถแรงได้ ดังใจแล้วนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคงเป็นคลิปที่ MSX ที่ทุกท่านต่อกันได้นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นกล่อง EFI Junior Sheet รถคันนี้ก็ทำชักใส่ลูกใส่แคมใส่วาล์วมานะครับก็ต้องไล่ ให้เข้ากับรถนะครับโอเคนะครับ